สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมาชม ต้นไม้ที่มีสีสันเยอะแล้วก็สีสดมากเลยนะครับ นั่นก็คือฤาษีผสมนะครับ
อันนี้ก็ เป็นไม้ใบที่มีหลายสีนะคะ มีมากเป็นร้อยสีนะ แต่ว่าอันนี้คือมีเท่านี้นะคะ ชอบแดดประมาณ 50% ค่ะ แดดช่วงเช้า ต้นที่มันได้รับแดด แบบพอดีนะคะ ประมาณ 50% สีมันจะสด
อ๋อแล้วสีเนี่ยมันจะ มีตลอดปีเลยไหมครับ
มีตลอดปีค่ะ
อ๋อมีตลอดปีเลยนะครับ
เท่าที่ดูก็สีมีสี สวยตลอดปีนะคะ
อ๋อแล้วมันต้นใหญ่ไหมครับต้นโต
ต้นเป็นพุ่มโตก็จะแตกกิ่งออกไป
อืม อ๋อ
อย่างใบนี้เขาก็จะเป็นแฉกๆนะคะ แล้วก็มีสี ออกแดงแล้วก็ขอบเหลืองนะคะ
อ๋ออ๋อดูนะครับแต่ละใบก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดูต้นนี้นะครับ
นี่ออกม่วงแล้วขอบเขียว
มีใบแบบนี้ครับออกม่วงลักษณะของใบ ดูต้นนี้ครับ
เหมือนใบกำมะหยี่
นี่ครับเป็นแฉกเป็นแฉก อันนี้เป็นลักษณะใบ
เหมือนกำมะหยี่ขอบเขียว
อ๋ อแตกต่างกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น สีข้างในเขียวแล้วก็น้ำตาลแดงแล้วก็ขอบเหลือง
อ๋อ
ต้นนี้ใบ เป็นรูปทรงนี้ก็จะเป็นข้างในออก สีม่วงแล้วก็เขียวอ่อนด้านนอกนะคะ
โอ้ สีสดมากเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็หลายสีด้วย
อันนี้ก็มีแบบนี้นะคะ
อ๋อ
แดงเขียว
แล้วก็ใบหลายแบบด้วย
สีนี้
อ๋อดู
สีนี้สวย ม่วง เหลืองเขียวนะคะ
อ๋อดูใกล้ๆเลยครับ อ๋อ
อันนี้เขียว เขียวมะนาว
เอาอันนี้ไม่ใช่เกิดโรคนะครับ
เขียวมะนาวนะคะ ไม่ค่ะ เขียวมะนาว เป็นสีของมัน
เป็นสีของเขาเลยนะครับเรียกว่าเขียวมะนาวครับ
แล้วก็มาใบนี้นะคะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ม่วง
สวยมาก
ม่วงเข้มแล้วก็เขียว อันนี้ก็จะต่างกันอีก มีออกดอกแล้ว
ในดอก
อันนี้นะคะ
อ๋อนี่ดอกเขานะครับ เราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ไหมครับดอก
มันมีเมล็ดค่ะ แต่ยังไม่เคยลองแบบ ใช้เมล็ด อันนี้ สีส้ม ส้มเหลือง
อ๋อ
อันนี้ลายนะคะ ลาย
โอ้โห
คือมันเยอะ มันเยอะ
มันเยอะมากๆเลยนะครับ
มาก ลองนับดูว่ามีกี่สี อัน
อันนี้ก็สวยครับ
นี้ก็อีกสีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็อีกสีหนึ่ง
โอ้ที่วางอยู่ตรงนี้นับมานี่
ก็คือมันไม่ซ้ำ มันไม่ซ้ำ
10 กว่าสีแล้ว10กว่าแบบแล้วนะครับ
มันไม่ซ้ำกัน
มันมีเมื่อกี้บอกว่ามีกี่สีนะมีกี่แบบนะครับ
อันนี้ค่ะ มีเป็นร้อยสีนะคะ
มีเยอะมาก เป็นร้อยๆเลยนะครับ โอ้โห
อันนี้ก็สวย
แล้ววิธีขยายกันล่ะครับขยายพันธุ์ยังไงครับ
วิธีขยายพันธุ์ก็คือตัดชำนะคะ ตัด
อ๋อนี่ก็คือร่องรอยในการตัดนะครับ
จากกิ่งมันนะคะ อันนี้คือ เวลาคนมาสวนก็จะเป็นต้นที่ สีเขาสวยอยู่แล้ว เขาก็จะอยากได้นะคะ ก็คือเรายังไม่ได้แบบแบ่งขายจริงจัง เขาก็จะมาขอตัดไป ตัดกิ่งแล้วก็ขายให้แบบตัดสดเลยอย่างนี้นะคะ
มาดูการ ขยายพันธุ์นะครับทำจำนวนทำยังไงบ้างนะครับ
ลองเลือกกิ่งที่ สวยๆเนอะนิดนึงนะคะ
กิ่งสวยๆเป็นกิ่งแบบไหนครับกิ่งที่เหมาะในการนำไปขยาย
แต่ถ้าแบบเราไปตัดแบบตรงอ่อนเกินมันก็ไม่เกิดนะคะ เรา ดูตรงที่มันแข็งๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ จำเป็นไหมว่าจะต้องชิดโคนครับ
ก็ตัดเฉียงๆไม่ต้องค่ะ
ชิด ก้านชิดต้นไม่ต้อง
ค่ะ อันนี้
ตัดเฉียงๆด้วยนะครับ
ค่ะ เพื่อเพิ่ม ส่วนที่มัน ให้รากมันออกมาเยอะ
อ๋อนี่ครับตัดเฉียงๆนะครับ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีคือป้องกันไม่ให้มันเกิดราแล้วก็ไปเอาปูนแดงนะคะ มาทาตรงนี้ นะคะ ตรงที่เราตัดออกไป ต้นมันก็จะได้ไม่ตาย เพราะว่าบางที อันนี้คือแบบเราไม่รู้นะคะ เราเคยไม่รู้ก็คือเราตัดไป แล้ว มันอาจจะขึ้นราง่ายค่ะ มันก็จะเหี่ยวตายไปอย่างนี้นะคะ ก็วิธีป้องกันคือเอาปูนแดงมาทา
อ๋อ
ค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองนึกว่าตัดแล้วก็เอาไปชำแล้วก็ต้นไม้ต้นแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ก็มี
ก็คือจริงๆยิ่งตัดมันก็ยิ่ง แตก
นี่นะครับนี่ครับ
พุ่มสวยนะคะอันนี้เหี่ยวเลย
นี่ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับเราก็จะไปดูนะครับว่า วัสดุในการปลูกนะครับมีอะไรบ้างนะครับ มาดูวัสดุปลูกนะครับก็จะมีมะพร้าวสับ1ส่วนแล้วก็ดินถุงเราเนี่ยนะครับ1ส่วน ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย
ดินที่ใช้ก็อาจจะเป็น ใส่ ขุยมะพร้าว หรือมะพร้าวสับ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเก็บกับความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ แต่ก็ควรจะเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีด้วย เพราะว่าเดี๋ยวรากเน่า
อ๋อเน้นดินโปร่งนะครับถ้ามัน
ใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเดี๋ยวเราจะปลูกเลยนะครับ
แล้วก็จิ้มลงไปเฉยๆก็เอาใบออกด้วยนะคะ
โอ้โหถาดนี้ครับมีอยู่10กว่าแบบเลยนะครับ เอาใบออกให้เหลือน้อยๆนะครับแล้วก็เสียบได้เลย
แล้วก็ ปักลงไปเฉยๆ
อ๋อปักแค่นี้เองนะครับ ผมไม่ยากเลยนะครับ
คือปลูกง่ายสีสวยแล้วก็ ราคา เบามากนะคะ
อ๋อเอาไปขายยังไงครับ
คือปกติที่ขายกันนะคะ ก็จะกิ่งละ10 บาท 20 บาท หรือแพงกว่านั้นนะคะ
กิ่งนี่นะครับ10 บาท
ใช่ค่ะ
โห หมายถึงว่า
แต่ความสวยคือ มากกว่า10 บาท
อ๋อหมายถึงว่าเอาไปเสียบแล้วให้มันเกิดแล้วใช่ไหมครับถึงขายหรือว่า
ไม่ค่ะตัดสดเลย10 บาท
สดกิ่งละ10 บาท
ใช่
โอ้โห
แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง วิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งก็คือ ชำน้ำนะคะ ใส่น้ำสะอาด แล้วก็รากก็จะงอกนะคะ แต่ว่าวิธีนี้ก็ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าแป๊บเดียวก็มีรากนะคะ
อืม
แล้วก็เหลือใบ
โห
ไม่ต้องเยอะ
อ๋อ เหลือนิดเดียวนะครับ
ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่คนมา ที่สวนแล้วก็อยากได้กลับไปนะคะ
โอ้ก็สีเขาสวยเขาสดขนาดนั้นเนาะผมก็ยัง โหตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับเรื่องของสีสันของต้นฤาษีผสมสีสวยมากๆสีสดด้วย และที่สำคัญมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะใบลักษณะ สี
ก็ปลูกง่าย
เสียบหนึ่งกระถางในกระถาง6 นิ้วนะครับใช้ประมาณกี่กิ่งครับ
แล้วแต่เราเลยค่ะ อันนี้เรา ก็จะให้ประมาณ 4-5 กิ่งนะคะ แต่ถ้าต้นมันโตขึ้นเราก็ค่อยไปแยกออก
มาทำไว้เยอะๆหลายๆสีนะครับเพื่อเป็นทางเลือกในการเลือกซื้อ ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ แบบนี้ก็ เหมาะกับการ ปลูกต้นไม้ในช่วง หน้าหนาวในช่วงของต้นไม้ราคาถูกนะครับ อันนี้ก็สามารถ นำไปทำ เป็น อาชีพเสริมได้เลยนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ โอ้นี่นะครับเยอะเยอะเยอะจริงๆครับ หมดนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ว่า10 กว่าสีค่ะ
กี่บาทครับ
กิ่งละ10 บาท
มีหลายสีมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวก็ยังไงจะอัปเดตอีกทีนึงว่าปลูกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับปลูกต้นไม้ให้มีความสุขนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ